Okay, three point two, two point nine, two point nine, two point nine,
ครึ่งปีก่อน ถึงเทศกาลคริสต์มาส ผู้ ซื้อทั่วโลกสั่งซื้อของขวัญคริสต์มาสจากอี้หวู่
plus two hundred R M B is uh,
ศูนย์กลางสินค้าขนาดเล็กของจีน มณฑลเจ้อเจียง โดยหวังจะได้สินค้าเร็วที่สุด ที่ร้านขายของตกแต่งคริสต์มาสในอี้หวู่ มีผู้ซื้อจากสาธารณรัฐเช็ก สั่งซื้อหรีดคริสต์มาสครึ่งตู้คอนเทนเนอร์ ผู้ ซื้อบอกว่าต้องการให้
Actually, we are not doing production here.
จัดส่งภายในเดือนนี้เพื่อเก็บ
You know, we are just buying stock what we what we need.
เป็นสต็อก ปีนี้ลูกค้าต่างประเทศส่วนหนึ่งคำนึงถึงความเสี่ยงในการจัดส่งที่อาจล่าช้า จึงสั่งซื้อสินค้าล่วงหน้า สองถึงสาม เดือน โดยเลือกสินค้าและสั่งซื้อทางออนไลน์ ผู้ขายกล่าวว่าช่วงนี้เป็นฤดูกาลขนส่งสินค้าคริสต์มาส
现在呢是正好是圣诞旺季，海运周期比较长嘛，就都想早点出出去嘛，运出去。
ที่ร้านค้าต้องเร่งส่งมอบสินค้าก่อนกำหนด
啊，今年出货比较早，
ผู้ขายเครื่องประดับคริสต์มาสและกล่องดนตรีบอกว่า
呃，大概
ปีนี้ยอดขายในอเมริกาใต้เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คำสั่งซื้อตอนนี้สามารถจัดส่งได้เร็วที่สุดคือเดือนตุลาคม
可能要出个一两条柜吧，最少的。
ส่วนที่โรงงานผลิตบรรจุภัณฑ์ คนงานกำลังบรรจุถุงของขวัญคริสต์มาสเพื่อจัดส่งไปต่างประเทศ ผู้จัดการบอกว่า
兰的，呃，数量在一百五十万左右，
คำสั่งซื้อบรรจุภัณฑ์คริสต์มาสของปีนี้เต็มแล้ว
呃，大概是六个。
และสายการผลิตทั้งหมดของโรงงานกำลังทำงานเต็มกำลังการผลิต ผู้จัดการโรงงานผลิตบรรจุภัณฑ์บอกว่าสินค้าประมาณ หก ตู้คอนเทนเนอร์จะถูกส่งไปยังโปแลนด์ในช่วงกลางเดือนนี้
出货时间是在七月中旬，也是为因为船期紧张的关系，
ซึ่งช่วงนี้ตารางการจัดส่งแน่นมากจึงต้องจ้างพนักงานชั่วคราวหลายสิบคนมาช่วย
我们也招募了十多个临时工。